<laughs> อ,อ,อุ้ยขนีแน่โอ้โาท่าที่ทุกคนหลักจากกันเข้าแล้วกันเลยชิดเด้ถจะถากต้อตัวนี้คือเป็นอ่างน้ำเด้น่ <laughs> อาบได้เด้ยนี่ตัวนี้เอ้เป็นลาดไปเลยคือค้องเขาเก็บครบแล้วปะนี่ตัวนี่ตัวคนนียโอ้ลายคุณเลยไม่ได้มหกินเลยตัวเดียวนี่นะ เอาไปซุปเซอร์คิงในก,การนับพักโอ้โหถือว่าเซ็ตไปนี่เขาหม้อเขามากินทุกคนเขาหม้อไม่เหรอเห็นเปล่าเ,เ,เห็นกูไม่ตีถิงบ่ Hơi cho sạm Thôi này anh ừ, này ừ, คือขั้นได้เลยเป็นพักเป็นพักเออคือว่าคนปั้นแตงนี่นีน่เป็นขั้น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 ขึ้นไปเลยเ,ลยเออทางคนเลย,เลยได้เนี่ยได้อืมนี่ก็เป็นเนาะเป็นขั้นได้ขึ้นเลยเล<อ>ยจะมีน้ำอีกน้อยออกมากแต่พ่นอีน <L> จกจะไม่ไปแล้ว ปลงปุ่มปุ้ยอยู่ทุกคนเลยไม่เลยแปลกเว้ยเป็นอันนี้เนาะไม่นี่ปลงปุ่งปุ้ยอยู่ตะกบขับปุ้ดดยเออแปลกเลยทุกคนเลยเพิ่งเห็นเลยจากไม้โปรตี่นะ้นเป็นปุ่งปุ่งปุ้ยอยู่ได้หากมันก็เป็นอันนี้เลยหากมัน แต่พุ่นเลยมาเลยเลยทุกคนเลยต้นมันก็ใหญ่อยลำต้นมันก็กลำต้นมันก็กพุกก็พูดกันได้จักต้นไปเลยหู้จักกันทุกคนเลยทุกคนฟาเติมหัวแหงทุกคนเติมเติมเติมเอายเติมเอาเลยรับขนาดอะไรบ้านนี่เติมเติมลุกไปออื้ mười hai anh tư anh hai nha con hai bây giờ hai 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 bọn hai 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 เยะอะพอนล้วมั้งปุ๊บไรมันว่าเฉลยละพันนะอ่าตอนนี้เขาจะเดินทางอ่าเข้าสู่น้ำตกตากคือชั้นลุ่มทุกคนแต่การจะพากันไปนอนตั้งแคมป์ทุกคนเหมนอนอะไรกันตอนแกรกกันจะกัดเข็ดมาเลยทุกคนเลยมอเตอร์ไซค์ไปนอนยืดบ่ะเติมผืนนี่ย้าลมแหง้งด้วยว้าเย็นด้วยเหรอ

คาพ่อตกกับห้าส้นตาเล็บตามใจฟ้าเลยนะพ่อตกเห็นย่นในป่าเห้ย เพื่นเนื่องจากว่าหองที่พักและเฮาก็นจะได้ตัดไม่ให้ขันเบ็ดถูกเลยอ่าให้ขันเบ็ดเพระาะว่าในเมื่อไรเม,มื่เฮาจะไปทึกเบ็ดถูกเลยทึกเบ็ดเอาตามเอาป่าอยู่ตามน้ำห้วยเลยจ้างานขันเบ็ดเลยเสียอันนั้นเราสองคนยุทธงนะครับเป็นวังล้ายเนี่ป่าถึงกันเลยไ่เคยทึบเถอะบ่เนาะ cái <laughs> gì là mình thích sỉ đại. <laughs> คนไม่เคยมัดจมีหูมัดได้ไหมเพื่อนในการชำนานในการเข้าป่าได้ลายเทอนหรือไมยเนาะไอเวนเนาะเจ้าลายเทินเลยนะมาแต่คราวนี้บัฮอดไปเทิงกันจะมาฮอดหัวเทิงจะได้ซื้อฮอดเทิงสุดลายตึกคราวนี้เนาะตึกเบ็ดเหมือนเนาะเฮาก็ะิทธาคำแล้วก็ตึกเบ็ดเบอร์เลยได้กันเลย อ่าตอนนี้กำลังเก็บอปุปกรณ์มัดเบ็ดไว้ทาซีบคำมไปแล้วตั่วตอไผ่ไว้เพราะว่าซ้อนในผ่านพัฒน,นัดในการเข้าป่าทุกคนเลยเชอร์เบ็ดเชอร์แห้เชอร์มองโอ้นะครับเลยมีเบ็ดเห่ากันนี่แหละทุกคนน้ำเบอร์ปุนเบ็ดนี่นเบอร์หนึง่งบ่ mở cao bà, ơi, bà Ừ, bờ pét này, nà. này, này, này bà Nè, nè, nè bà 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 này bà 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 bờ bà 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 nè,

อ๋อดเลยเอานี่เลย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 ไปชิบบไปเลยนี้แซ่บปลาที่แซ่บเนาะลักษณะมันจะคล้ายคือปลาปลาดุกแต่ผมไม่เห็นเลยโอ้มันจะปาโปทุกคนเลยอืกระโตูมานชี้ไปปี๋เลยแต่ผ่ไมีเก็ดตลคล้ายคือปลาดุกซาบะโร่ไฮไปไปลาเชิตโตัวหนึ่งเย

เดินไปกันละเจึงมนเลยโหกระปูทุกคนทำบานอ้ใหญ่เนาะซร้ากระปูทะเลเด้โอ้ซร้าเลยกระปูทะเลนี่มาๆๆมาเอาไปทุกคนโอ้บ้านบ้านบ้านทะเลอลาสไทรตาเบิ่งเลยโอ้อันนี้จะเป็นกระปูขายกระปูขายกระปูห้อยเด้ ôi mọi người ơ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 i mọi người

ปลาพันกับปลากังเนาะใหญ่รีปลาพันนี่โอสลายสไลด์ที่ตำโพดปลากังเนอนลายเนาะอือโอ at, ้ลายเลยปลากังอ้สลายปลาตัวจะเบ้านั่นไม่ออกกระเวนเห็นแต่ตัวแรงออกนะแรงไปทายชีมข้ามกันเนาะว่าทายชีมข้ามบนหยึกเห็นนองจากว่าปลาโตคือว่าเชโดมเชโดเชโดเชโดเนี่ยเพิผมว่ามันจะออกกระขืนได้ทุกคนได้ฮะปลากังมันได้ โอ้โหได้ลายเติบได้วยเลยเลือกแต่ถึงอย่างลาเติบเลยได้สิบปลายตัวเราลองตึกเบ็ดอ่าในหนึ่งทุกคนก็พอได้อยู่ได้ได้อยู่สิบปลตัวอ่าโซล่าจะเผ็ดปลากันไลายกว่าเพราะว่ามันยังเว่นอยู่แล้วก็เราท่าซีอิ๊มคแล้วก็ปลาอ่าเพิ่นทราบรู้ว่าปลาเชโดเชโดยเพิ่นว่าโซล่าจะออกนี่ยับกระคือทุกคนเอ้แต่ไม่ใหญ่ประมาณสองนิ้วนะแต่ว่าแซ่บรสชาติแซ่บ ที่ค่ายคือปลาดุกถูกต้องได้ว่าตัวโตของบันชีไปเปรย์แล้วยานะวๆเลยโอ้บันชีปุ้มนะแต่บ่มีเงี้ยเองนะปลาชนิดนี้นะสไลด์มันจะอยู่ตามหินถูกเลยมันอ,อ๋อห้ายู่หากินนี่สไลด์จะเป็นยามกลางคืนนลายกว่ายามกลางคืนทุกคนเพราะว่ามันจะอยู่ในถ้ำหรือว่าอยู่ในพื้นหินนะนะนะเราลุ้นกันทุกคนเชื่อมข้นนามเลยกับเซนเตอร์เบสต์ต่อได้ <c ười> อะไรปลาคังเนาะปลาหนี้เนาะปลาจำปลากังทำไม่ได้จำไม่ได้ปลาปลาตัวนี้ปลาตัวนี้ออกก็คือในสุลายเลยปลาตัวนี้ปลาพันธุเน่อันนี้ปลากังอันนี้ปลาตัวหอยเมื่อกี้เนาะจักเสียตัวปลาเนี่ยเชือบนี่ปลาเปล่งปลาเปล่งปลาจะคือปลาอะไนเนาะปลาเล็กไก่แตงเม่นเนาะงามเลยงโด้เนี่ยเปล่งโดยเนาะ อ่ะจิค่ะคือปลาซิวอันนี้ปลาซิวอ้าวบ่ปลาซิวยังเล่นปลาซิวเปิดตากันปลาซิวลายปลาซิวทุกคนพอบ๊อบสุร่ามันอยู่ตามห้องห้อยนะพานี่ก็คืนนี่ลักษณะของมันสุร่ายก็คืนในปลาตัวนี้ออกลายเลยแซ็ปได้เผล่้วยเลยเซ็ปกว่าปลาอื่นนี่เด้ปลาตัวนี้นะนี่หนาลักษณะของมันเห็นหนาาแต่ว่าบ่มีเก็ดเด้มันจะคล้ายคือปลาดุกทุกคนแต่บ่แม่นปลาดุกเด้ Cháu phải hả? À? Hãy đây <laughs> Thấy chưa <gì> bà? Thấy rồi Nó quên rồi มันหาจุดมนตาเวนมันตามมันกติ้งมัทับนี่ราตาเป็ปลาชี่ปลาชีวนะตัวอะไรเนี่ยปลาปคังจอิงามั็เว็นก็คือมันเออเออปลาคังปลาคังกะได้

lắm rồi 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 cho chui vào đây on ăn chả em mà cho nhẹ cột cột nhẹ cột rồi sẽ nhé là ô nào xây cho mất vay này này đoạt xì mớ rồi nay cả đây là đây thôi à họ là tham mà cả khăm là cả họ có chơi thức bếp bên hàng của mình... họ này mới đi thức cái gì con hả ่นฮากระซึกเบ็ดก่อนจะคนพอสีป่านะตอนกี้เนี่ยได้ยุก็ได้มีลายแต่ว่ากระตุกต่อพอคุมกลิ่นด้ Ta đi chết bay đấy. Tổ sư nhào nó ơi. Đây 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 một đây này đó đi. con Ừ. Mà con ơi. Thế mà pa này nó có bị nghiêng đấy

ไไหนด้้เฮงโบตึงใเฮงทำกันเลยเนุกลูกเริ่มมีตัวใหญ่เลยทุกคนเพราะว่ามันเริ่มไปดึกไปดึกไฟเลยอือนี่พอก,กับเบาเตอร์กับฮอตแคปวันที่เขาพักไปเลยตั้งจากเขาก็ไฟได้เลยครับเขาก็จะได้อยู่อ็กกินทุกคนเลยอ่าพาซีกับอาดาพันเวียจะมาทันมาทุกคนนี่คนงานของเขามานี้ทุกคน สองคนทุกคน Ooh, มาอยู่ไหนนี่มีใช่ปลานั่งเลยทุกคนเลยนี่ก็พอได้กินอยู่ทุกคนเลยไปเดินโนะมานี่เช่ดนี่เช็ด <c oughs> อ่านืกเจจาว่าเขาตึกเบ็ดมาเลยเลยมีพอดีเจอกระทาะตัวหนึ่งถูกเลยกระทางน้อยนะบางทีเขาจะาลามหรือปี้งก,ก็ได้นะขิงตามคิงม่เซื้อแบบคิงตัวมันก็ม,มาอะไรปลาไป,ปนไปคนงานจะเพื่อเดียวปะนี่เออพื่อเดียวเข้าช่วยช<ร>ามคน Light up nó. À, thôi truyền thoại xem gắn nó. Hm. bọn bật lên này đưa này ừ. ừ. Thấy gì phút bọn A thuyền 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 คลพูดทุกคนเอพูดหนึ right. ่งก yeah, yeah, ัลาเติบอยได้พอกุ้งกินทุกคนเอ้โอ้โหฮะะจ้าสนังนี้ก็พอกินแลยขนมีนะแต่ถ้าอย่กินทุกคนเอ้โบราณโบราไอ้กระทีมาเติบแล้วทุกคนเอ้มุกกล่องใหญ่ละจะตึงเข้าบาดอสเองทุกคนแต่พอได้กินอยู่ได้ ตจากข้าแล้วชุมหาการจะได้กับมือทุกคนเลยตอนนี้ก็เดกเติบเลยเราใหเงาขีจาน้นีเดินมาขาเดียวไ่ได้ส้มเนาะแบงเสือป้าตัวยห่งบ่ยงบ่ ở nhà các kìa, này này nhà các đâu. này này nè cái mặt này Cho nhã thì em, bên cho nhã rồi. cái sai cái sai với cái sai cho bên nhã, em. cái thang này, vậy, cho này. cái, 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 cái ừ. em... <laughs> thằng <laughs> <laughs> thang, thang thang thằng cá bôn cạn liền, cá, mò ก,กันกรู้ก็ยังร้ดยังเลยเมือกันสองเดียวรีะช่วยเรา้อ่ะมาดกินข้าวกัดทุกคนเด้อกินกข้าวแรงกันบ้าง้เช้าก็ได้ออมาดอนอ้าวเกณฑ์เกณฑ์องม่อนค่เอข้าทุกคนได้เวลาเข้าแล้วบ้วางเลย

vải này ừ. ừ. được, rồi. được, rồi. được rồi. Thế Thì cả bồn mua mình nặng đi nào đấy <laughs>